น้องชาย
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับเพชรยอดดอย
ใช่ครับ
วันนี้เจอใครอะ
อีหลงน้อยครับ
อีหลงน้อยเนี่ยอีหลงน้อยมวยจีนหรือมวยอะไรหรือว่ายังไง
มวยกรมราชทัณฑ์
กรมราชทัณฑ์นะวันนี้เท่าไหร่125 มาเป็นไงเมื่อเช้า
ครับ ขาด2 ขีดครับ
เรายังไงสไตล์
ตายแต่ขาต่อยหมัดอะ
เราสูงเท่าไหร่
163อะ
น้ำหนักปล่อยๆชกมวยมารวม
มา59 60 20กับ30ครับ
ๆล่าสุดเป็นไงผลงาน
ชนะนอกเมียคันดักครับ
วันร้อยเท่าไหร่
125ครับ
วันนี้คุมกี่โลได้
นะครับ
คุมกี่โล
2-3 โลครับ
คนจากจังหวัด
จังหวัดตากครับ
บอกทางมาเชียร์หน่อยคู่แรกวันนี้
ฝาก FC จังหวัดตากครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับครับ
คู่ชกไม่เคยชกนะ
ไม่เคยครับ
โอเคขอให้โชคดีน้องชายครับผม คู่แรกวันนี้นะ
ครับผม
125นะ วันนี้เจอกับเพชรยอดดอยนะ
ครับผม
เราไปซ้อมอยู่ที่ไหนอะ
ตอนนี้ซ้อมอยู่ที่เรือนจำจังหวัดอ่างทองครับ
ก็ ออกมาชกนี่กี่เดือนแล้วไม่ได้ชก
ก็ ปกติก็ชก3ไฟต์ติด
ติดนะ
เดือนละไฟต์ครับ
ล่าสุดชกไว้ที่ไหน
ล่าสุดชกหน้าเรือนจำครับ
เป็นไงบ้างผลงาน
ชนะคะแนนครับ
วันนั้นชั่งไหม
วันนั้นไม่ได้ชั่งครับ
วันนี้ชั่งนะวันนี้105มาเกินเมื่อเช้าเกินไหม
เมื่อเช้า ชั่งไปเกินปอนด์หนึ่ง
เราซ้อมมากี่วันเบ็ดเสร็จเลยเอา
ซ้อมเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งนะเราไงฝีมือหรือว่าเตะต่อยหมัดฟันศอกหรือว่าไฟเตอร์
ก็ไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยนะแต่คู่ชกเราไม่เคยเจอเขานะ
ครับ
เราเป็นไงมาเห็นเมื่อเช้าถ่ายรูปใครยาวกว่าเนี่ย
ก็เหมือนจะได้ยาวกว่านิดหน่อย
เราได้ลอยหน่อยนะชกมวยมาตัวนี้รวมๆเท่าไหร่ได้
อะไรนะครับ
เราชกมวยมารวมๆไม่ทั้งหมดในชีวิตที่ชกมวยมาเนี่ย
3ไฟต์ทั้งหมดครับ 3ไฟต์ครับ
สามไฟต์
ครับ
เฮ้ยจริงป่ะเนี่ย
จริงครับ
สามไฟต์แล้วเจอเพชรยอดดอยเนี่ยยอดดอยเพชรยอดดอยน่าจะชกมาเยอะกว่าเราเลยนะ
เพิ่งจะมาชก ครับผม
เราเป็นคนจากจังหวัด
บ้านอยู่เชียงรายครับ
เชียงรายนะอ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยเป็นกำลังใจหน่อยวันนี้
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ชื่ออีหลง
อีหลงน้อยครับ
เมื่อก่อนชื่ออะไร
ก็ใช้ชื่อนี้มาตลอดครับ
ชื่อนี้โอเคขอโชคดีน้องชายโอเค
ครับขอบคุณครับ